บทที่หนึ่ง อย่าหวนคืน ท่านอาจารย์ขอรับได้รังแกท่าน หลงฉางจะสั่งสอนมัน เด็กชายน้ำตาไหลพรากราวธารน้ำตกที่ไหลจากเนินหน้าผา จำ จำไว้ จงเก็บของสิ่งนี้อย่าให้ห่างตัว ใครรังแกข้าไม่สำคัญ แต่หลงฉาง ศิษย์รักของข้า เจ้าต้องออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ผู้อาวุโสกำของบางสิ่งไว้ในมือ ถ้าว่าของสิ่งนั้นจะสำคัญมาก เมื่อเห็นหลงฉางวิ่งมาหาถึงที่ ผู้เฒ่าจึงไม่ลังเลที่จะยัดของสิ่งนั้นเข้าไปในสาบเสื้อของหลงฉาง ก่อนจะสำลักลิ่มเลือดออกจากลำคออย่างพรั่งพรู แต่ถึงกระนั้นก็ยังอุตส่าห์ผลักฝ่ามือดันแผ่นหลังเรียบของหลงฉางให้เดินไปหลังกำแพง หวังให้มุดเข้าไปในประตูลับที่เชื่อมต่อไปยังป่าไผ่วิเวก เดินต่อไปอีกเจ็ดลี้ก็จะพบกับหมู่บ้านนอกเขตหุบเขา กลั้นใจส่งเด็กน้อยให้ถึงฝั่ง ผู้เป็นอาจารย์พลันสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตา ไฉหลงฉางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยามนี้เกิดคำถามมากมายผุดวนอยู่ในหัวของเด็กชาย มันเป็นข้อกังขาที่ไร้ข้อสิ้นสุด ใครฆ่าท่านอาจารย์ ใครบุกรุกหุบเขาเจี้ยนฝู ใครบ่อนทำลายสำนักซานของท่านอาจารย์ แล้วจากมาโดยไม่ได้บอกกล่าว ไปลิงเยี่ยจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ตลอดค่ำคืนนั้นมืดมิด ไฉหลงฉางวิ่งปาดน้ำตาในอุโมงค์ลับเพียงลำพังเจียนตะวันสาง ท้ายที่สุดก็พบเข้ากับพื้นที่รกร้างของป่าไผ่วิเวก ก่อนจากกัน แววตาของท่านอาจารย์ดูคาดหวังในตัวหลงฉางมาก มันเป็นแววตาที่คาดหวังว่าหลงฉางจะไม่หันหลังกลับมาอีก และเป็นแววตาที่ทำให้หลงฉางสัมผัสได้ว่าท่านอาจารย์ปรารถนาให้หลงฉางรอดชีวิต ถึงจะอยากกลับไปที่นั่นมากขนาดไหน แต่หลงฉางก็ต้องกัดฟันจำใจจากมาลำพัง เพราะนี่คือความต้องการของท่านอาจารย์ อันหนึ่งหลงฉางคำนึงแล้วว่าหลงฉางไม่เก่งวรยุทธ์ ไม่ถนัดสรรพวิชาด้านการต่อสู้ หากบุ่มบามกลับเข้าไปหลงฉางก็จะไม่ต่างอะไรกับนกปีกหักที่โผบินเข้ากองไฟ มิสู้ทำตามที่ท่านอาจารย์ชี้แนะ แล้วรอจับสังเกตอยู่รอบนอก เฝ้าเพ่งพินิจพิเคราะห์ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับสำนักซานกันแน่ แบบนั้นน่าจะดีกว่า ทว่าสบโอกาสเมื่อใดไฉหลงฉางคนนี้จะเข้าไปช่วยไปลิงเยี่ยแน่นอน ไฉหลงฉางเดินเท้าตลอดทั้งคืน หลังตะวันลอยพ้นขอบฟ้าได้เพียงครึ่งชั่วยาม เด็กชายวัยสี่ขวบที่ยืนเหยียดหลังอยู่บนเนินสูง เริ่มมองเห็นเค้าลางของฐานที่มั่นของชาวชนบท มันเป็นหมู่บ้านนอกเขตหุบเขา เหมือนที่อาจารย์บอกจริงๆด้วย เมื่อเห็นฝั่งฝันที่อยู่ไม่ไกลจากเอื้อมมือ เปลือกตาบอบบางของหลงฉางค่อยๆปรือปิดไปตามวาระ นั่นเป็นเพราะหลงฉางเพิ่งผ่านเรื่องอันน่าสะท้านสะเทือนใจมาหมาดๆและจำเป็นต้องหนีออกจากสำนักซานอย่างฉุกละหุก ระยะทางที่หลงฉางเดินเท้าไม่ใช่ใกล้ๆ อีกอย่างเด็กอ้วนอย่างหลงฉางไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน ไม่แปลกที่หลงฉางจะหมดสติไป เร็วเข้า จับเด็กนั่นกลับไป เอาไปขายให้พ่อค้าทาสน่าจะทำเงินได้ไม่ใช่น้อยๆ โธ่เอ้ย นี่คือคราวเคราะห์ของหรงฉางใช่หรือไม่ เกิดมาสี่ปีไม่เคยออกจากหุบเขาเจี้ยนฝูเลยสักครั้ง พอออกมาเจอโลกภายนอก ก็ดันตกไปอยู่ในกำมือของคนชั่วซะได้ โอ้โห จะรออะไรล่ะ พี่ใหญ่เนี่ยตาดีจริงๆ เข้าป่าล่าสัตว์ไม่ได้หมูป่า แต่ได้ทาสกลับไป แค่นี้เมียก็ไม่กล้าด่าพวกเราแล้ว พรานโฉดสองรายสนทนากันไม่กี่ประโยค เสร็จแล้วก็ย่างสามขุมเข้าไปจับหัวจับท้าย ยัดไฉหรงฉางเข้ากระสอบป่านสีน้ำตาลเข้ม ทำราวกับคนผู้นี้เป็นแค่หมูป่าตัวหนึ่ง แต่ยังไม่ทันไร พรานโฉดสองรายก็ถูกลอบโจมตีจากด้านหลัง ไม่ทราบว่าเจ้าของลูกตะกั่วนั่นเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ พรานป่าสองรายมั่นใจว่าไม่เคยบาดหมางกับเขามาก่อน ทันทีที่ลูกตะกั่วพุ่งเข้าสันคอของเขา มันก็เกิดควันจางๆ พวยพุ่งขึ้นเหนือหัวอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่นานคนทั้งคู่ก็หลับสนิทไม่ต่างจากคนที่สิ้นใจตาย อึดใจเดียว พรานเล็กและพรานใหญ่ถูกลากไปนอนราบอยู่ใต้โคนไม้ พร้อมกับใช้กระสอบป่านผืนนี้ปกคลุมเอาไว้อีกทอดหนึ่ง หากปล่อยให้นอนเรี่ยราดมีหวังถูกหมีป่าฉีกเป็นชิ้นๆแน่นอน ชายปริศนาคนดังกล่าวทราบดีว่าป่าลึกแบบนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เด็กคนหนึ่งจะเข้ามาวิ่งเล่น ในเมื่อเจ้าตัวปรากฏตัวที่นี่ทั้งยังมีสภาพอิดโรยกระทั่งหมดสติกลางอากาศ อนุมานได้ว่าจะต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลกับเด็กคนนี้แน่ๆ เอ๋ เจ้านั่นถูกรังแกอีกแล้วสินะ ทำไมเจอกันทีไรไฉหรงฉางต้องตกเป็นเหยื่อตลอด เจ้านั่นเป็นคนดวงกุดตั้งแต่เกิดหรือไง เสียงเล็กๆที่ดังจากยอดไม้สูงชวนให้ชายปริศนาคนดังกล่าวหยุดชะงัก แต่เดิมเขากำลังจะยกร่างอ้วนของไฉหรงฉางพาดบ่า ใครนะ ชายร่างสูงแปดชือผู้มีรูปหน้าค่าตาหล่อเหลาพลันเปล่งเสียงเข้มไล่หลังคนที่อยู่บนกิ่งไม้สูง คุณชายตะกั่วพิษผู้นี้มีนามว่าจั่วสู้ วัย ยี่สิบแปด ปี แน่นอนว่าเขาถนัดลอบโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยอุปกรณ์หน้าตาประหลาด ซึ่งเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง ไม่ทันไรจั่วสู้ก็ปาตะกั่วพิษเจ็ดลูกไปหาคนตรงข้าม ทว่าน่าประหลาดใจยิ่งนัก ไม่เพียงหลบตะกั่วพิษของจั่วสู้ได้อย่างดี ตะกั่วพิษที่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรพิษไม่ต่ำกว่าเจ็ดชนิด ไม่แม้แต่จะทำให้คนผู้นั้นระคายเคืองได้ เจ้าตัวยังสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเป็นปกติ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือเจ้าตัวกระโจนลงมาจากกิ่งไม้สูง ปรากฏตัวให้จั่วสู้ได้เห็นว่า คู่ต่อกรของเขาเป็นแค่เด็กชายวัยสี่ขวบเท่านั้นเอง นี่เจ้าเป็นใคร เป็นไปไม่ได้ที่ตะกั่วพิษของข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้ จั่วสู้ทึ่งในความสามารถของเจ้าหนูนั่นเอามากๆ อยากรู้ที่ไปที่มาของคนผู้นี้จนดูพิรี้พิไรเกินสำรวม ก็แค่ของเล่นไม่กี่ชิ้น ใช้ไม่ได้ผลหรอก เก็บไว้ล่าสัตว์อย่างเดิมเถอะ แม้คำพูดโต้ตอบจะดูโอหัง แต่ท่าทีของเจ้าตัวไม่ได้ดูร้ายกาจหรือมุ่งจะโจมตีจั่วสู้แต่อย่างใด เจตนาของเขาเพียงต้องการตัวของไฉหรงฉางเท่านั้น <coughs> ข้ามีนามว่าหวังจั่วสู้ เป็นผู้ช่วยเพียงหนึ่งเดียวของท่านปรมาจารย์หวัง แล้วเจ้าล่ะ เป็นใครมาจากไหน จั่วสู้กล้าบอกชื่อแซ่พร้อมทั้งเต็มใจบอกสถานะของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ที่ทำไปก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองให้อีกฝ่ายได้ตรึกตรอง ว่าตัวเขาไม่ใช่พวกเดียวกันกับพรานชั่วสองราย ที่จ้องจะแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กอ้วนคนนี้ ประการที่สองจั่วสู้ต้องการจะแสดงตัวว่าเขาไม่ใช่พรานที่เข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ แต่เขาเข้าป่าเพื่อเก็บสมุนไพรต่างหาก ข้าและท่านแค่คนผ่านทาง ไม่จำเป็นต้องทำความรู้จัก คืนเจ้านั่นกลับมา แล้วข้าจะถือว่าไม่เคยพบท่านที่นี่ เด็กชายวัยสี่ขวบพูดไว้เพียงเท่านี้ก็เริ่มออกกระบวนท่า เมื่อเห็นวี่แววว่าชายที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ช่วยของปรมาจารย์หวังจะไม่ยอมคืนไฉหรงฉางกลับมาให้ง่ายๆ อืม ไม่ยินดีบอกสถานะก็แล้วไปเถิด แต่ข้ายังยืนยันคำเดิมว่าจำเป็นต้องพาเจ้าเด็กนี่ลงเขาไปรักษาก่อนที่จะเป็นไข้หนักไปมากกว่านี้ จั่วสู้อธิบายไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก็ผายมือไปยังเด็กชายร่างอ้วนที่กำลังนอนราบอยู่บนพื้น สีหน้าของหลงฉางดูไม่สู้ดีจริงๆ ยามนี้คนที่จ้องจะวาดกระบวนท่าเพื่อปราบมือกับจั่วสู้จึงยอมลดทีท่าลง พร้อมกับกล่าวคำพูดที่ดูผ่อนปรนออกมาว่า หากพาเขาไปข้าจะไปกับท่านด้วย อืม ย่อมได้ ตกลงปลงใจกันเสร็จสรรพ หวังจั่วสู้ไม่อิดออดที่จะประคองร่างอ้วนของหลงฉางขึ้นพาดบ่า แล้วเดินเหินอย่างคล่องแคล่วไปตามเส้นทางที่แสนลาดชัน นี่บ่งบอกได้ว่าหวังจั่วสู้เดินป่าจนชำนาญ และในถุงย่ามที่เย็บจากกระสอบป่านก็เต็มไปด้วยสมุนไพรป่าหายาก งั้นสิ่งที่เขาพูดในตอนแรกก็น่าจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ระหว่างเดินตามชายผู้นั้นลงจากเขาและเฝ้าจับสังเกตอย่างใกล้ชิด เจ้าตัวก็ใช้โอกาสนี้ในการวิเคราะห์แยกแยะไปในตัว ท้ายที่สุดก็ตกตะกอนความคิดได้ว่าหวังจั่วสู้ผู้นี้ไม่ได้มีกลิ่นอายของความชั่วร้าย มิหนำซ้ำยังมีเจตนาดีอยากช่วยไฉหรงฉาง โดยอ้างว่าในกระท่อมของเขามียาหลายขนาดบรรเทาอาการไข้ของหลงฉางได้ งั้นการจะแลกเปลี่ยนชื่อแท้และทำความรู้จักกันไว้คงไม่เสียหาย ชื่อของข้าคือ